อยจ่ายให้นะครับ ไม่ได้ให้วันนี้ทั้งหมดนะ
บ้านหลังนี้มีชื่อว่าวังวายพัสถานของพวกผู้ชาย ที่ชอบใจในรสสุรา พอคำลงไม่ต้องนอนพักผ่อนยายา เอาแต่ก้มตั้งวงสุรา ฉันปรารถนาเพียงเมาวายบ้านฉันไม่ต้องการอีกแล้วนารี ขอแต่เพียงมีเหล้าดีๆ ก็สุขีเกินที่ต้องการ อากาศดา จะเป็นไม่ได้ เฮ้สงสารขอรักนั้นอาจากใจยิ่งใด อาขอรู้ไอ้เหี้ย
เราเสีย
ชีวิตผมนั้นคงสดใสเฮ้ย หากขาดแล้วนั้นคงสิ้นกันวันใด
โอ้ย
ชีวิตคงหาไม่ก็ต้องตายเพราะรสสุราบ้านฉันไม่ต้องการอีกแล้วนารีขอแต่เพียงมีเหล้าดีๆ ก็สุขีเกินที่ต้องการ นารีนานเท่าไรไม่เคยบอกว่า ไม่ไม่ง้อให้ช้ำหรอกนะ ฉันปรารถนาเพียงว่าว่าไม่ไม่ง้อให้ช้ำหรอกนะ ฉันปรารถนาเพียงว่าว่า เดี๋ยวเดี๋ยวหนูร้องเพลงผิด
เพลงมึงจริงๆไหมเนี่ย
เออจำเนื้อผิดอ่ะ
กูพระเอก เอ็ม วี นะ
อาถ้าหากโลกนี้
ฝากด้วยครับ
โลกนี้นั้นมีโลกดี ชีวิตผมนั้นคงสดใสเฮ้ย อากาศหนาวนั้นคงสิ้นกันวันใด ชีวิตคงหาไม่ก็ต้องตายเพราะรสสุราอาเหล่านั้นเจอสัมพันธ์ละเดยใจที่ตึงเฮ้ยรักผู้หญิงไม่ได้เพียงครึ่งอาไม่ได้ครึ่งอาขอรสสุรา หากขาดนารีนานเท่าไรไม่เคยภาวะไม่ไปง้อให้ช้ำดอกนะ ฉันปรารถนาเพียงว่าว่า ไม่ไปง้อให้ช้ำดอกนะ ฉันปรารถนาเพียงว่า ว่า ขออภัยด้วยความร้องเนื้อผิดด้วยนะคะ พอแล้วพอแล้ว